สี่สามสองสวัสดีครับ เอ้กดตะโดนแล้วหยอกซื้อครับ
พี่หันหน้าทางนี้ด้วยหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้ด้วย
วันนี้ไปหายีหลากันดีกว่าครับ หอบหอบของไปอีกแล้วไปหายีหลาครับ หลังจากมื้อเมื่อคืนนี่บ่ได้มาครับผมรู้สึกผิดเลยครับลุงโต้งรู้สึกผิดเลยแบกลังยังไงไปหาอีหลาดีกว่าครับมื้อนี้ไปง้ออีหลาดีกว่าครับสงสัยอีหลาสิงอนลุงโต้งแล้วครับไป
พี่
ไปหาอีหลากันดีกว่าครับ ผมไปเลย ไปเลย
อ่ะลุงโต้งแบกเองเลยนะคะ
ตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงเอาเป็นยังหนักอ่ะที่จริงก็บ่ได้หนักเลยนี่
เอื้อ ระวังแตกด้วย
อันนี้
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
จากแม่บีบีครับ โอ้สุดมือเลยนะครับนี่เล่นไหวสุดเลยนะครับ จากแม่บีบีครับผมขอบคุณนะครับ หาอีหลากันครับผม
คุณแม่บีบีนะคะส่งของมาให้อีหลาวันนี้
ลงทุนปิด ปิดเพลงเลยเนี่ยครับ ลงทุนปิดเพลงเลยนะครับ เนี่ย
เอาไปปิดเพลงมือมิกมา
ไม่เดี๋ยวผมกลับมาถือเอง
เพื่อลุง
อ๋อเรากลับ
ไม่เป็นไร
โต้ง
มาเหรอ ครับผมไปเลยครับเนี่ยกับทีมงานครับเนี่ยมีน้องแมนน้องเสือน้องฟอสครับผม อ่าแมน Channel คิก Channel ครับ ไปครับไปไปไป ถ้าพอหูเลยครับว่าจะเห็นบ่เห็นครับ เพราะว่า ไม่ได้นัดกันนะครับ ไม่ได้เตรียมกันเลยนะฮะไปแบบด้นสดเลยครับ
เห็นอีหลามากับป้าออยแล้ววันนี้
กีฬามากับป้าออยแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ไปครับมา ไปครับ ถ้าทำได้ ถ้าทำได้ให้กี่บาท
อะ
อ่าอย่าพูดเรื่องเงินครับ ไม่ดีครับ เพราะว่าลุงโต้งไม่มีเงินนะฮะ
จบแล้ว
ถือไปถือมากับนักยืด
เดินไปที่บ้านนะ
ถือไปถือมาแม่นะมันไก่ครับ อีหลาเขาอยู่ใส่นอเต้นไหน
นี่พี่ ผมเปิดแฟลชช่วยเนี่ยจะได้ไหม
เต้นไหนเต้นไหนโอ้เต้นอีกแล้วว่ะแฟน
โอ้ย
เออ
เต้น
พี่ผมคนภาคกลางเนาะ ไม่พี่ผมลืมไปเลยนะ
เออ เอออยู่ไทยโดนก็อย่างงี้อ่ะ
พี่ผมคนภาคกลาง
เออเต้นดิเออเต้นไหนมาสาน
เออไปกลางเต้น
ครับ
อะไรนะ
ช่องนี้ละ
ช่องตะกี้เกว่าอะไรนะ
อะไรวะ
วันนี้ก็
ไม่รู้จำไม่ได้
ผมลืม ช่วงช่วงตะกี้ก็ไอ้นั่นไง
ทดสอบกับลุงโต้งก่อนครับเดิน
นั่งรถอ่ะเออนั่งรถ
ท่านเห็นนี่ล่ะ
ถ้าตะกี้จะนั่งนั่งรถกลับอ่ะโอ้
นี่แหละเนาะเป็นคนไทย
อยู่ไหนอ่ะ
โหพี่เต็นท์น้องอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอ
เออทำไมมามืดจังเลยเนี่ยใครพาเดินนำหน้าเนี่ย
น้องจะอยู่เต็นท์พระ น้องอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอพี่
สวัสดีแม็กกี้คร
โอ้สวัสัดีจ้าทุกคนครั้บ
บโอ
เอากล้องนี้เอากล้องนี้
กล้องนี้กล้องนี้
เอากล้องนี้
กล้องนี้วะ
ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
โอ้เมียมาจอดนี่แม่บอกแม็กกี้มาจอดนี่อ่ะ เพราะเรากลับเดินทางไกลนะวันนี้พี่ รู้สึกว่าไม่ไหวนะ
รถอยู่ไหนพี่
นี่น่าจะอยู่เต็นท์นี้เปล่า
พี่พี่พี่
เต้น
เต็นท์นี้เปล่า
น้องอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
ไหน
เต็นท์พระตรงนี้
เป็นพระ
อ๋อ ครับผม
น้องอยู่กับพระ ไหนอ่ะ
ไป
ใส่น้อยละเฮา มีลงส่งมาหาเด้อ ลงส่งมาหงอย ต้องมาท่านเห็นอีก มาท่านเห็นอีก ที่ใส่อ่ะ ไหนอ่ะ อ้อมแล้วนะเนี่ยอ้อมมาแล้วเนี่ย
อ้าว
ยังไม่เจอเลยอ่ะ ได้ยินเสียงแล้วเหรอ ได้ยินเสียงแล้วเหรอ ใช่เหรอ
นี่ไงรถ
อืมไม่รู้ว่าอยากทำอะไรนะครับ
เออเจอเจอเขาเจอรถแล้วค่ะ
วันนี้
นี่นี้หรือเปล่า
น้องอยู่เต้นไหนคะ
เราต้องแบบ ซึบๆก่อนเหรอ
อ๋อน้องอยู่ในนี้หรือเปล่า
ซึบๆก่อนฮะอยู่ในนั้นเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ใช่ไม่ใช่
ในนี้หรือเปล่า
ซึบๆก่อนซึบๆก่อน
โอ้ ดีค่ะ อ่า
แม่ที่ลาพ่อครับ
นี่น้องน้องอยู่เต้นนี่
น้องอยู่เต้นนี่
น้องอยู่เต้นนี่อ๋อ
หาตั้งนานหาตั้งนานเอาจะเออยู่ไหนวะโอ้ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลยมาแล้วมาแล้ว
ไอ
คือหลายก้ล่องเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเอ้า
<laughs>
เอ้าคนสวยทำอะไรโอ้กำลังจะสวยเลยครับ
กำลังจะสวย
กำลังจะสวยครับนี่ดูแม่มาครับแต่งหน้าให้นี่ กำลังจะสวยครับสวยได้สวยแล้วครึ่งหนึ่งหรือยังเนี่ย <laughs> โอ้ อาจารย์เอสวัสดีครับผม เอ้ย บิดก่อนอึ้ง
<laughs>
จ้าเอ โอ้ยไม่เห็นไม่ได้เห็นกันหนึ่งวันอ่ะ
เอ้า
ไม่ได้เห็นกันเลยวันอ่ะขออนุญาตแม่มาร์กนะครับ
โอ้ย
เอ้า
ปิดทำไมอ่ะ
เราต้องเข้าทางไหนอ่ะ
ปิดลุงโต้งทำไม
ขออนุญาตนะครับผมนี่วันนี้ลุงโต้งมีของมาให้ครับ
อ่า
อาเสือมา
อาเสือมือ
อาเสือก็มามาทั้งแก๊งเลยอ่ะ นี่รับไปเลยรับไปเลย ครับผม ไปแล้วตาม step ก่อน
โอ้ได้อะไรอ่ะ
ได้คัตเตอร์ไหม
ตาม step
ได้เครื่องสำอาง
อ่าตาม step เด้
อุ้ย
เบิ่ง มีคัตเตอร์ดันอย่าอย่านะอย่า
<laughs>
อะไรอ่ะขนมเหรอ นะ
ไม่กินข้าวเลย
ยังไม่กินข้าวเลยอ่ะ
ลุงไลฟ์สดไหมเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ครับลุงอัดคลิปครับ แม่แกะเลยครับจากแม่บีบีครับเนี่ยนะแม่บีบีเป็นอะไรอ่ะ
คมมาก
อืมอะไรเนาะ ดูกินเลย
ระวังนะคะ
อืมระวังนะลูก
พี่นั่งละ
คมเปล่าเอามือมาลองคมเปล่า
กรุณาเอาหัวออกจากเฟรม
พี่แมนเอามือมาลงหน่อย
กรุณาเอาหัวออกจากเฟรม
เออเอามือมาลองพี่แมนอ่ะ
เอ้ยทำไมไม่ถ่ายดีๆฮะ
เรากินข้าวหรือยังลูก ยังเหรอลูก
กินแล้วค่
กินแล้
โอ
ว โอ้ยน้อ
ะ ลุงโต้ง
ง
ลุงโต้งทำไม
ลุงโต้งไม่ดีเหรอ
โอ้อยู
เออวันนี้ลุงโต้งขับรถมาทางวันน่ะงื้อหรือเปล่า
่
โอ้
โอ้อยู่วะ
นี่มาเอากำลังใจเนี่ยมาเอากำลังใจจากหลาน
เอา
เห็นไหมเนี่ย
แม่ดิครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาเปิดแล้วทันทันทันโอ้เป็นของขวัญด้วยอ่ะ
อุ้ยของขวัญ
ฮะ
ลุงโต้งต้องแกะ
เอ้าโห
อ๋อจะไปทำเล็บมาใหม่
ทำเล็บใหม่สวยด้วยไหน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 ล้องดูหน่อย
โอ โอ้ยทำเล็บใหม่ทำเล็บใหม่สีฟ้าสวย
โอ้โห มีเล็บใหม่ด้วยอ่ะ โอ้โห เขาแกะไม่ได้โอ้โหเป็นกล่องด้วย
นี่มีตรงนี้มันมีอีกอัน
น่าสวยอ่ะ สวยอ่ะอันเนี้ย
ให้น้องแกะกล่องสีชมพูก่อนดิ
อุ้ย สีฟ้า
ตัดริบบิ้นครับอ้าวเจ้าภาพเปิดงานแล้วครับตัดริบบิ้นแล้วครับ
มาสีชมพูอะไรล่ะ
นี่ ตัดริบบิ้นแล้ว อ่าตะละแลน นแท
โอ้หนูเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
สรุปแล้วเป็นเสื้อเป็นเสื้อร้องเสื้อ
ดนตรีไม่เล้าใจเลยอ่ะ
อ้าว
อืม
ทำไมหลายชั้นจังเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย อ่ะ sample ครับเขาเรียกว่า sample หรือเปล่า
อะไรนะ
ฮะ
แชมเปญพี่
แชม
sample
ฮะ
คนละอันคนละอัน
มั่วตัวอี
sample เหรอ
sample เอาก็ sample ไงเจาะแค่นี้ก่อน
วะ
sample ไง
เออ sample
เออ
คันภาษาอีสานกับซิมนะ
<laughs>
อ๋อ
แกะเลยครับแกะเลยครับผม
เอา
อ้าว
อ้าว
เอ้ยมีมีข้อความด้วยนะ
มีข้อความด้วย ไหนข้อความ
นี่นี่
ไหนอ่ะอ๋อมีเหรอไม่ใช่ข้อความร้านเขาเหรอ
สันวันเด็กโอ้ย้
โอ ยวันเด็กตั้งแต่วันไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
เอ้า โอ้
คุณลุง
โอ้ ปีวันเด็กปีนี้ลูก
เอ้า วันเด็กวันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันเสาร์ที่สองสัปดาห์ที่สอง
โอ้ยเพิ่งผ่านมาอาทิตย์เดียวเองก็ของ กว่าจะมาไงลูก อะไรอ่ะเอออะไรอ่านก่อนอ่านก่อนลูก
สุขสันต์วันเด็กนะคะ
อ่ะ
คนเก่งของป้าบีบี
ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ไม่
ปลออุปกรณ์
อืม
ป้องกันอุบัติเหตุอย่าลืมใส่ให้ครบนะคะ
อ่ะ
ฝากขนมแจกเพื่อนๆด้วยนะ สู้ๆคนเก่ง
อ่าขอบคุณครับขอบคุณแม่บีบีนะคร
คั่ะ
บ อืม อะไรอ่ะอ๋อสงสัยชุด
เฮ้ยสเก็ต
เหรอใช่เหรอสเก็ตเหรอ
เป็นกล่องหรือเปล่าหนูเป็นกล่องเฉยๆหรือเปล่า
สเก็ตหรือเปล่า อ่าแกะระวังนะลูกระวังขาดนะ
เฮ้ยหนูใจเย็นๆลูกใจ
ใจเย็นดิ
ใจร้อน
ใจเย็นดิลูก
โอ้ยน้อง
อ่าลุง
ลูก
ใจร้อน
แกะช่วย
มาแกะช่วยร้าน
เออแกะช่วยหลานหน่อยดิเออถือแต่โทรศัพท์เนี่ย
อ่าลุงต้องนี่เออลุงต้องให้แกช่วยหลานเลย
อืม
หลานก็ใจร้อน
นี่ไง หลานก็ใจร้อนเนี่ยเห็นของเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
ใจร้อน
โอ้
แกะเลย
สเก็ต
โอ
ส้เก็ตดึงนี่ดึง
นี่
เอ้ย
โอ
โอ้ยดีใจใหญ่เลย
เดี๋ยว้แท็กเตอร์บาดมือนะ
สเก็ต
ได้มานานแล้ว
ระวังนะระวังนะระวัง
อยากได้มานานแล้วดีใจใหญ่เลย
เอออยากได้นานแล้วโอ้ย แม่บีบีรู้ใจรู้ใจยังเลยอ่ะ
ป้าบีบีรู้ใจจังเลย
นี่
ผิดว่า
โอ้โหสีชมพูด้วยอ่ะ
โอ้
อือ
โอ้มีหมวกด้วย
โอ้สีชมพู
จะเล่นให้ดู
โอ้จะเล่นระวังนะต้องใส่อุปกรณ์ด้วยนะอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะเนี่ย
โอ้ ย
ตัวตัวอย่างสวยงามเลย
โอ้ลองเลยอ่ะ
ไม่น่า
สีชมพู
สีชมพูก็เข้ากันกับเข้ากันกับตรงนี้เลยเนี่ย
แกได้ออกก่อน อาเสียว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่าลูก
หนูจะหนูจะเล่นเลยเหรอ
หนู
หนูจะแต่ง
ลูก
อาเซ
หนูหนูไม่ได้ขึ้นโชว์เลยนะ
หน้าทันไหมล่ะลูก
แม่มาหายไปไหนก็ไม่รู้
หนูเล่นเลยนะให้แม่มาวิ่งตามแต่งหน้าเลยนะลูกนะ
หนูไม่ได้ขึ้นโชว์เลยนะ
หนูจะหนูจะเอาขึ้นเวทีเหรอ
เออ
อุ้ย
อ้าวอาเซบอกหนูจะขึ้นโชว์ไง
โอ้อยากได้นานแล้วอีเหล่าว่าอยากได้นานแล้ว
หนูไม่ได้ขึ้นโชว์เลยนะหนูเล่น
ว่าอยากได้ตะโดนแล้วค่ะบัดนี้
เออบนอยากได้ครับ
อุ้ยเตอเตอ
รุ่น
แม่น ไอ้น้องจับเสียแล้วเดิน
ใส่พอดีหรือเปล่าลูกลองใส่ดูก่อน อืมมันมี
อันนี้มันข้างไหนอ่ะ
อันนี้
ถูกแล้ว
ถูกแล้วลูก
โอ้มีหมวกกันน็อกด้วย
นี่หนูอย่าลืมใส่นี่ด้วยนะเนี่ยนะเนี่ย
ใช่อย่าลืมใส่ไอ้นี่ด้วย
สนับเข่า
อ่า
สนับมือ
สนับเข่า
มีสนับเข่า
เหมือนนั่นแหละ
ป้าบีบีส่งของขวัญวันเด็ก
ครับสวัสดีครับคุณยายครับ
มาแต่นะมุ้ยคือครบ
คุณย่า สวัสดีคุณย่าครับอู
ป้าบีบีซื้อของขวัญวันเด็กให้
้
อืม
ยังไง
อืมไม่ธรรมดาครับสวยสวยสวย
มันต้องนั่งเก้าอี้หรือเปล่าหนูค่อย
สีชมพู
เพิ่นอยากได้แตะโดนแล้วพะนาเพิ่นเห็นว่าลูกเปิดออกมา
ใส่ได้ใช่มันต้องนั่งเก้าอี้ถึงจะใส่ง่ายเอาเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้ให้
ดูดู
แอลโบนัสซื้อของมาซื้อไปถูกใจจังเลย
ได้
ต้องนั่งเก้าอี้ค่อยใส่ได้หรือเปล่า
<laughs> วันนี้บอกว่าถูกใจ
ถูกใจมาก ๆ เลย
มาหนูต้องนั่งบนเก้าอี้ลูก
อ่าโอ้
อืมแท้ๆเนาะบัดนี้อืม
ครับ
โนนบาน
ครับ
ครับไหม
ยังสีกู้มือใดอัน
เรียบร้อย พอดีไหมลูกหนูใส่พอดีไหมเนี่ย
เดินปูนนะแม่เอ้ยบาดนี้
แน่นไหม
นี่เหรอนี่เหรอ
แน่นหรือหลวม
พอดีไหมคะ
ปานนั้นก็ไล่จับว่าท่านอยู่บัด เออ
เออ
อืมไปแล้วบัดนี้ไปนอสิไปไล่จับเอานอบัดนี้นอ
ไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ
ไปไล่เอาเนาะ ได้สิไล่จับแล้วบาดนี้ แม่มากไปใส่นอกบัดแม่มาก
อันนี้เก็บ
เอาทำไมข้างนี้มีเชือกข้างนี้ไม่มี
นั่นแหละ
ไม่เขาเขาอาจจะแบบว่า
อะไรนะเมื่อกี้นั่นแล้ว
ต้องร้อยก่อนไงเนี่ย มันมีมีเชือกร้อยก่อนนะลูกเนี่ย
เออต้องลอยก่อน
เดี๋ยวค่อยร้อย
อ่า
ลูก
ก็ได้
ใช่
อ๋อเชือกมันยัง
ลองลองลอง
ใจร้อนซะด้วย
อ่า
เออลอง
ก็ร้อยเนาะ แชมเปญก่อน
เอาแล้วนี้ไม่แก่ต่อเหรอ
นะ
หยุดหยุดหยุดก่อน
เออเดี๋ยวก่อน
อ่า
ปวดส่วนลองเองเลย ลองเองครับผม
เล็บดังนะ
เอื้องบาทเนี่ยสิบ่กี้อันนี้ออกไปล่ำซะแล้วบาทนี้ออกไปร้องเพลงซะบ่บาทนี้
อ่าระวังนะลูก เออเท่นะลุงว่าเท่ดีนะ แต่เบรกให้อยู่นั่นน่ะ
ใส่แค่สุดสูง
บนเวทีดึงอายุเด้อบาทนี้
เบรกเขามีข้างเดียวเหรอพี่
อืม
ให้ลุงเสือเด้อไปไปลาดทางไว้เด้อมันสิตกห้าน
เออเบรกเขามีข้างเดียวเหรอ เออเขาเล่นยังไงเนี่ย
ข้างนี้มี เอ้า
เออเกิดมาลุงก็ยังไม่เคยเล่นนะเนี่ย
ไม่ไป
อืมบาทนี้
เอออยากเล่นอยู่นะ
ไม่อยู่บ้านอยู่บ้านลุงปั่นจักรจักรยานสามล้อ
โอ้
อืมบาทนี้
เออเท่อะเท่ดีอะ
มันเหลืออยู่ข้างในหรือเปล่าพี่
ฮะ
เบรกอยู่ข้างในมีหรือเปล่า
ไม่มันใส่
ไม่หมดแล้วนะ
เขาก็ใส่ข้างเดียว
มากับอันนั้น
หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่เหรอเออ
เลย
มีเบรกข้างเดียว
เอาเบรกข้างเดียวเหรอ
นี่ไงเชือกอีกหนึ่งเออ
ใช่เห
เชือก
เออสองเส้น
รอเพื่อน
เชือกค่อยร้อยค่ะ
แล้วค่อยเขาใส่
ใส่เป็นชุดเลย
โอ้ใส่ชุดเลยครับ
<laughs> ติดกิ๊บนะลูก
โอ
โอ้โหเรียบร้อยครับมองไม่เห็น
โอ้มาใส่แบบนี้นี่
ค่า
อายผมพัง
ค่ากิบค่ากิบ
อ้าวไม่มาพังแล้วเนี่ย
อ้าวบาทนี้
อ้าวไม่มาว่าอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออบาทนี้
ลุงโต้งไม่เกี่ยวเด้อ
มาเอ้ยมาดูด้วย
อีกแล้วย่าอีกแล้วย่าแม่มาอีกแล้วทีนี้เอา
เออบาทนี่ โอนนะเข้าชุดเลยบาทนี้
โน่นโอ้โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
หมวก หมวกสีฟ้าสวยมากเลย
เดี๋ยวหน้ารอดเดี๋ยวหน้า
เออสีชมพูอ่ะ
ชมพู่หวานเปียวเลย
สีฟ้าอีกแล้ว
หมวกสีฟ้าสวยมาก
น่ารัก น่ารักมากอ่ะ นี่
หวานเปียวเลยบาทนี้
ด้วย
อืม
แอน
สนับมือเหรอ
อ่ารุ่นไปด้วยกันมานี่
ใช่พี่
อืม
เออ
เขาให้ใส่แก้มหรือเปล่า
หนูจะใส่จนครบเลยเหรอลูก
ไปไหม แค่ยืนก็
เออเฮ้ย
โอ้จับ
ลำบากแล้ว
เลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
จับบานี่จับจับบานี่
อ้าวก็ยืนอยู่
ไหวไหม
อืมบานี่
นี่โอ้ยเก่งจังเลย
ไหวแล้วนะ ไม่ยังไม่ได้
บาด
โอ้ไม่ธรรมดา
ปล่อย โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้อุ้ย
อ่า อ่ามันธรรมดา
อ๋อเขาเล่น
อ่าระวัง
เบาๆนะลูก
เป็นค่ะ
นะลูกระวังนะ
เบาๆนะเบา
น้องเล่นเป็นนะเนี่ย
ระวังนะเนี่ย
มันไม่ไม่ใช่พื้นเรียบแล้ว
อืม
ไป โอ้บาด
<laughs> คุณย่า
อะลองอุ้ย
อืม
จับจับแล้วลูกจับ
หนูต้องค่อยๆนะ ระวังนะลูก
ระวังนะ
นะระวังพวกสายไฟอะไรเงี้ย
หนูจะออกไปข้างนอกเลยเหรอ
โอ้
ไม่ sample เหรอ ไปแล้ว
โอ
ไปแล้วไป้
บาด เอาตามมานี่ทีมงานตามมานี่
ไป
อืม
ไฟแบบแบบ
โหรองเท้าก็ไม่ได้ใส่
คือข่าวเพิ่นไฟแบบแบบสั่น
ไปแล้ว
เรามีไฟด้วย
ลุงก้องก็ไม่ได้ใส่รองเท้า
ผมมีไฟด้วยพี่
เอาจริงเหรอ
พี่มีไฟด้วย
โอ้สวยมีไฟด้วย
ไปแล้วนะ
ลุงโต่งมาได้แนวถือใจตักแน่กันเนาะบาดนี้
โน่นโน่นโน่น
โอ้
เออ
จับดีๆเด้อจับดีๆจับร้านดีๆเด้อ
เดี๋ยวไม่ดี
โอ
พอแล้วยูเทิร์น้มายูเทิร์นมา อ่ายูเทิร์นมา
คุณชุดจะเป็นตาหากบาดนี้
เอ้าต้องลุงส่งไปโผล่เลยเว้ย
สังเกตเด้อพี่น้องข้าวเพิ่นเตรียมไฟมันแบบ
ว้า
โอ
ว
เบาๆ
ไม่หนูวิธีการเดินเขาเอียงข้างหรือเปล่าเอียงเอียงเดินหรือเปล่า
้ หนูต้องฝึกอีกเยอะนะลูก
เขาเขาต้อง
อืม
ใช่
ย่อเข่า
ต้องมีคนจับมาเด็ก
ใช่เขาเอียง
แล้วก็
ก่อนเนาะ
เดิน
ไป
อ่า
จับจับโอ้
โอเค มาลูกพอแล้ว หนูยังใส่
อ่า
ไปแต่งหน้าลูกไปแต่งหน้าก่อนนะ
นี่ไม่ครบเลยครับไปแต่งหน้าแล้วไป เด็กแล้ว
เอาไปแต่งหน้าลูกไป
ต้องครับ
โอ้โหโอ้
หน้าลูกนะ
ตกใจ
แบบนี้มันต้องมีเสียง
อืม
เดี๋ยวถูกใจครับแต่ต้องหัดแล้วก็ใส่ safety สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าครับ
เอา
ดีครับ
น้ำลายน้องเขาไม่ได้ใส่
เรียบร้อย ครับอ้าว
ว้า ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เป็นไงบ้างหนู
เหลือ
จืดใจคักแน่บอกอันอันแกะต่อบนอกของขวัญน่ะเนาะของน่ะเนาะ
อ่ะเหลือ
แกะต่อ
แกะต่อแกะต่อแกะต่ออีกแล้ว
อะไรเนี่ย อันนี้อะไรลูก ขนมเหรอ
มีอะไรขนม
ไอ้นั่นไง
อะไรเขาเรียกอะไร
แมสไมโล มัดไมโลมัดไมโล
อันนี้อะไร
ขนมที่เพิ่นนั่นเคยเอาไปน้องกินก็นั่น
เหรอ
ย่องเต็มมันนั่นอยู่
เดี๋ยวรีบใส่รีบใส่
คีบไว้บัดนี้คีบไว้
โอ้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะเอาแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเร็วรีบใส่รีบใส่
เอาแกเราเองเลย
รีบใส่รีบใส่
เออนั่น
อ่ะ
อันเดียว
เดี๋ยวลูกต้มจะไปแล้วกีฬาจะได้แต่งหน้าครับอันนี้น่าจะเป็นขนมเนาะ
เออลุงโตแต่งยังไม่ร้านแล้ว
ครับ ครับ ครับโอเคครับขอบคุณแม่บีบีนะครับ
ขอบคุณขอบคุณก่อน ขอบคุณยัง
งาน
ครับแม่บีบีครับ แม่บีบี หืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมไอหลาแต่งหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
ออกจากหลัง
เดี๋ยวเราแต่งหน้า
ครับ
บ๊ายบาย
เก็บเก็บเก็บสักก้อนมาดิลูกเก็บสักก้อน
มาแล้ว ต่อลังนี่แหละ ไปบ๊ายบาย
ขอบคุณลุงโต้งที่เอามาส่งยังลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานลุงโต้งยัง
ไประวัง
ขอบคุณทีมงานลุงโต้ง
เอ
ระวัง
ก่อนลูก
อ
ได้
เอาลังเอาลังไป
ส่งไปแล้ววันนี้มาส่งร้านร้านจะแจ้งนาต่อ
เก็บด้วย